สวัสดีครับก็อยู่กับผม Sak Samethemoon นะครับวันนี้ก็มาดำปลาอีกแล้วนะครับมากับทีมงานใหม่แตกนะครับ ก็จะมีพี่เพชรนะครับ พี่วันนี้กี่ตัวพี่
ฮะ วันนี้ใจเย็นวันนี้จะเอาปลากดอย่างเดียววันนี้
<laughs> แล้วก็เจอเพื่อนใหม่มายิงนะครับ พี่เพชรพี่วิวนะครับ คนลำปางเหมือนกันนะครับคนเกาะคาครับโอเคพี่ลุยก่อนเลยลงได้ไหม หมายนี้ก็จะเป็นหมาย ก่อนจะถึงเขื่อนยางนะครับผมข้างบนก็จะเป็นเขื่อนยางนะครับ โอเคครับงั้นก็ไปดูคลิปใต้น้ำนะครับว่าจะเจอตัวไหมครับวันนี้โอเคไปดูเลยครับ ช่วยดู สวยเลย ตัวเล็กนะครับตัวแรก ชะโดเข้าไปข้างหลังเลยครับ ไม่ได้หรอพี่ ก่อนเลย เหลือเยอะจังเลย ชะโดพี่ เข้าไปข้างหลังเลย ชะโดครับตัวแรก สวยๆเลยครับ น่าจะเป็นกิโลเลยครับ โอเคครับเดินต่อไปเลยครับ สุดยอดครับ
Nope.
ไม่โดนครับนั่นนะ ไม่โดนครับน่าจะยิงไปโดนจันนะครับเมื่อกี้ ยาวมาครับได้ปิดไปโดนจันแต่ไม่โดนนะ ตัวไม่ค่อยใหญ่มากครับน้ำตรงนี้ลึกมาครับประมาณ3 เมตรนะครับอันนี้ผมอยู่บนตอไม้นะครับ เป็นลุ้นกันต่อ เล็กครับ ติดเลยไหม ตะเพียนอยู่ในซอกไม้ครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ ได้ที่3ครับโอเคครับเดินต่อไปนะครับ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ พี่เบียร์ยิงปลาดุกนะครับกลับไปชนใส่กระจกกระจกแตกครับ แล้วก็กระจกกระแทกน่าจะบาดใส่ตรงระหว่างคิวนะครับ ต้องกลับไปพักแล้วนะครับ เนี่ยพี่บิวครับเพิ่งยิงเจอกันวันแรกครับมายิงด้วยกันเท่ๆนะครับยิงปลาดุกใหญ่นะครับ พุ่งมาชนใส่กระจกนะครับดูครับระหว่างคิวนี้แตกเลยนะครับขออนุญาตหันไปออกเฉียงๆนิดนึงนะครับ โอ้พี่โอเคโชคดีพี่
ครับผม
เจอกันครับเจอกันทริปหน้า ตัวใหญ่อยู่ ตอนนี้เจ็บกลับไปพักก่อนนะครับ โอ้ ปลาดุกนี่จะมีไซส์2นะครับ ที่3ครับนะ ปลานิลไซส์สวยๆเลยครับ ดูกันต่อไปนะครับ
Nope.
อีกตัวครับ ไอตัวนี้ใช้สวยๆเลยครับ ยิงไม่ทะลุนะครับทะลุนิดเดียวนะครับ โอเคครับดูตัวต่อไปเลยครับตัวนี้สวยๆเลย อีกตัวสวยๆนะครับคุณดิน แบตก็จะหมดแล้วนะครับค่อยๆต้องรีบๆถ่ายนะครับ ดูซอกปูนะครับ สวยๆครับ
Nope.
โอเคครับนะตอนนี้ผมอยู่กลางน้ำแล้วนะครับ หนาวครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับของผมนะครับ มีปลานิลนะครับ
อันนี้เยอะเลยนะ
ปลานิลเยอะเลยครับแต่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ
ใช่
ปลานิลน่าจะมีประมาณ1
แบบ
2 3 4 5 5ตัวนะครับปลา ตะเพียนแล้วก็ชะโดอีกตัวนะครับ ของพี่เพชรนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับในตะเพียนตัวนี้น่าจะมีไซส์โลเลยนะครับตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ
วันนี้ได้น้อย
ก็หนาวขึ้นจากน้ำแล้วนะครับจะโดนหน้าพี่ป่ะ โอเคครับ
ไหน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอจบแค่นี้นะครับผมตอนนี้เราจะกลับแล้วนะครับ โอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมนะครับ กดไลค์นะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่ ไป